สวัสดีครับ ผมโบ๊ทจากช่อง hahel แล้วนี้เราก็อยู่กันในเกม Diablo Resurrected นะ ก็คือเป็น Diablo2 Remaster นั่นเอง ซึ่งเป็น Beta Test น่าจะวันสุดท้ายแล้ว วันนี้วันที่ 23 นะ ที่ผมอัดเล่นอยู่ณปัจจุบันอันนี้ ก็คือเรามาเล่นอยู่ประมาณ 2-3 วันแล้วแหละ แต่ก็ยังไม่มีเวลามาทำนะ ทำคลิปก็ถือโอกาสทำเป็นวันสุดท้ายเลย แล้วก็รอน่าจะทำอีกทีนึงก็คือตอนเปิดเกมจริงๆเลยก็คือประมาณเดือนหน้า แต่ว่าผมไม่แน่ใจวันที่เท่าไหร่นะ ก็ต้องรอดูก่อน เพราะว่าอาชีพที่ผมอยากเล่นจริงๆอ่ะ เราอยากเล่นเป็น Necromancer นะ แต่ว่ามันไม่เปิดให้เล่นนะ Necro คือจะมี Amazon มี Barbarian มี Paladin มี Sorcerer แล้วก็มี druid นะ ที่ให้เล่น test อยู่ 5 ตัว ซึ่งไม่รู้นะว่าใครได้เล่นหรือเปล่า หรือว่าแบบคนเด็กรุ่นใหม่ก็คือไม่รู้เกิดทันหรือเปล่านะ ซึ่งเกมเนี้ยเป็นเกมประมาณ 20 กว่าปีก่อน เขาเพิ่งเอามาทำเป็น remaster นะ ซึ่งก็ re ออกมาแล้วมันก็ดูดีขึ้นเยอะ เดี๋ยวจะไปให้ test นะว่าภาพเมื่อ 20 กว่าปีก่อนกับ ภาพณปัจจุบันมันเป็นยังไงนะ ซึ่งอันนี้เราเล่นเป็น druid สายขี้เกียจนะ ก็คือสาย summon เรียกเป็นสายขี้เกียจแล้วกันนะ ง่ายๆเลย เราเล่นเป็นสาย summon ซึ่งตอนนี้ผมก็เล่นจบ Act 2 เรียบร้อยแล้วแหละ ก็คือเล่นจบหมดแล้วเนี่ย 2 อัน ก็คือรออีกทีนึงตอนเปิดOpen Beta เลย เพราะว่า เขาเรียกอะไรนะ ตอนเนี้ยมันไปถึง Act 3 ไม่ได้ มันเป็นแค่ Test Server เนาะ ก็นั่นแหละ ก็เลยเล่นได้แค่นี้ เดี๋ยววันนี้เราจะมาทำการรีวิวเป็น druid สายขี้เกียจของเรานะว่า มันดียังไง ไม่ใช่ว่าดียังไง มันเป็นแบบ เหมือนเป็นสายที่แบบ เล่นคนเดียวอย่างเงี้ย ไม่มีเพื่อนนะ เหงาๆ แล้วก็เนี่ยนั่งเสกลูกน้องเสกอะไรมานะ สายที่เสกลูกน้องได้อะหลักๆเลย ที่แบบหลักๆเลยนะ จะมี Necromancer น่าจะเป็นสายแบบเสกพวกกระดูกโครงกระดูกอะไรพวกนี้ ส่วนของเราจะเป็นสายเรียกสัตว์ซะมากกว่านะ เดี๋ยวจะมาให้ดู skill กันก่อนนี่ ซึ่งอันเนี้ย druid อะมันจะมีทั้งหมด 3 สายหลักๆ ก็คือเนี่ยมีเป็นสาย Elemental ก็คือเป็นสายธาตุนะ จะมีเป็น skill สายไฟ ธาตุไฟกับเป็นธาตุ อันนี้น่าเป็นธาตุลมนะ ถ้าจำไม่ผิดนะ เพราะเรายังไม่ได้ไปลองเล่นอันนี้เหมือนกัน ก็คือจะมีแค่2ธาตุอันนี้ ส่วนอีกอันนึงจะเป็นสายแปลงร่างนะ ก็คือจะมีแปลงร่างเป็นหมาป่าได้ นี่ แปลงร่างหมาป่า อีกอันนึงจะเป็นแปลงร่างเป็นหมีนะ แล้วก็จะมี skill ที่แบบไว้ combo กับตัวสายนั้นๆ อย่าง skill ของหมาป่าก็จะมีเนี่ย 1 2 3 4 skill หมีก็จะมีเนี่ย 4 อันเหมือนกัน แต่ก็มันจะมีอันนี้น่าจะใช้ ไม่แน่ใจนะว่าใช้รวมกันได้หรือเปล่า เพราะว่ามัน ดูจากลูกศรเอานะ แล้วก็อีกสายนึงจะเป็นสายที่ผมเล่นนะ ก็คือสาย summoning มันเขียนว่าอะไร summoning เนี่ย ก็คือเป็นสายขี้เกียจของเรานั่นเอง เราจะเรียกลูกน้องแล้วก็ไปยืนให้มันตีเล่น ให้มันตีอย่างเดียวนะ เดี๋ยวจะไปให้ดูนะว่ามันดียังไง เดี๋ยวมาดูที่ skill อันนี้ skill ที่ผมอัพก็คือ Raven อันนี้จะเป็น skill เรียกนกนะ เราอัพจนเรียกได้ทั้งหมด 3 ตัวนะ นี่ 1 2 3 เนี่ยมันจะเป็นอีกา Raven มันจะเป็นอีกาเนาะ อีกา 3 ตัวมันจะคอยช่วยจิกนะ ต่อไปจะเป็นหมาป่า อันนี้จะเป็นหมาป่าขั้นแรกนะSpirit Wolf อีกอันหนึงจะเป็น Dire Wolf อันนี้เรามาเป็นอันนี้ละ ก็คือตอนนี้เราอัพเรียกได้ 3 ตัว นี่มันจะเป็นตัวอย่างนี้ เดี๋ยวดูความแตกต่างกับตัวแรกนะ อ๋อ ตัวแรกจะเป็นอันนี้ อันนี้หมาป่าอย่างเงี้ย ผมว่ามันไม่ต่างกันนะ คล้ายๆคล้ายๆกันนะ แต่ว่ามันเก่งต่างกันอยู่ เดี๋ยวมานาจะหมดแล้ว ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ เรียกได้ 3 ตัวสำหรับตัวนี้เราอัพมาขนาดนี้ละ ต่อไปจะเป็นเขาเรียกอะไร เป็นไส้เดือนนะ ต้องบอกเป็นไส้เดือนนะ มันจะมีเป็นร่าง 1 ร่าง 2 ร่าง 3 แล้วแต่ร่าง แล้วแต่ skill ที่เราอัพ ซึ่งหลักๆอ่ะผมจะอัพเป็นสายเรียกหมาซะมากกว่านะ เราเลยจะลงเยอะหน่อย ส่วนอันอื่นเราก็จะเอานิดๆหน่อยๆนะ มาไว้ buff มาไว้อะไรเงี้ย อันนี้เป็นไส้เดือน นี่ เป็นไส้เดือน อันนี้เป็นขั้นที่ 3 นะ เป็นอันนี้ โซล่า มันอ่านว่าอะไรวะ Keeper นี่เป็นไส้เดือนเนี่ยหลุมๆเนี่ย เดี๋ยวต่อไปจะเป็นสปิริต อันนี้ก็คือถ้าเป็นตัวแรกสุดอ่ะ มันจะเขาเรียกอะไรนะ มัน เดี๋ยวนะ ขออ่านแป๊บหนึ่ง Summon Spirit Place Party ไม่รู้นะ มันทำอะไรได้ก็ไม่รู้นะ อันนี้ ซึ่งถ้าเป็นเนี่ย อันนี้คือจะเป็นแค่ร่างแรก เดี๋ยวจะให้ดูร่างแรกก่อน นี่จะเป็นสปิริตร่างแรกจะเป็นตัวอย่างนี้ ส่วนที่ผมใช้อยู่จะเป็นร่าง2นี่ ถ้าเป็นร่าง2มันจะเพิ่มเป็นโอกาสโจมตีฮิต จะเพิ่ม damage กับโอกาสโจมตีฮิตให้กับปาร์ตี้ของเรานะ นี่ เวลาเราอยู่ใกล้ๆมันจะได้เอฟเฟกต์ นี่เราก็จะเนี่ยเรียกเสร็จปุ๊บเราก็จะรอเฉยๆนะ ส่วนของนี่ยังไม่ได้ทำอะไรมากนะ ก็อ่อนด้อยสุดๆเลยนะ rune อะไรเราก็ยังไม่ได้เอานะ เราเก็บไว้ในคลังอย่างเดียว จะมีรองเท้าที่เป็นเพิ่มความเร็วในการเคลื่อนที่ ส่วนอื่นก็ไม่มีอะไรเลย พื้นๆไอ้พวกนี้ก็หามาได้แต่ยังไม่ได้ใส่นะ เอาใส่ไปก่อนแต่ยังไม่ได้ทำนะ พวกนี้เอาไว้ก่อนเราจะเล่นเงี้ยง่ายๆ มาเดี๋ยวจะไปให้ดูนะว่ามันทำอะไรได้บ้าง เดี๋ยวขอเปิด map เนี่ยเวลาเก็บเวลอะไรเงี้ยแล้วก็เนี่ยเดินเรื่อยๆลากมอนมา เดี๋ยวลูกน้องเรามันก็ตีเองนะเนี่ยเราก็ยืนอยู่เฉยๆหลบ skill สายฟ้าของมอนบางตัวอย่างเงี้ยเดินหลบเดินไปเรื่อยๆแล้วก็มีให้ลูกน้องตีไปนะ ถ้าเราอยากตีเองแล้วก็ไปช่วยตีเคาะนิดๆหน่อยๆอย่างงี้นะ แค่เนี้ย ชิล ที่เหลือก็ปล่อยให้พวกมันเคลียร์นะ ไม่ต้องลงมือเองนะ เนี่ยนะ รอเก็บตังค์อย่างเดียว สบาย เนี่ย ผมเรียกว่าสายขี้เกียจนะ เนื่องจากเนี่ยแหละ อย่างที่เห็นเลย ไม่ต้องทำอะไรเลย เรียกลูกน้องเสร็จปุ๊บเราก็ รอตีรับของอย่างเดียว รอรับของอย่างเดียวเนี่ย นะแล้วก็มาดูจำนวนลูกน้องเนี่ย ตามที่เราเสกไว้ว่ามันครบหรือเปล่า ถ้าตัวไหนตายเราก็เสกใหม่ เนี่ยมันจะมี buff จากตัวสปิริตอันนี้ สปิริตอันนี้มันไม่ช่วยโจมตีนะ มันจะ buff ให้ทีมอย่างเดียว ก็คือเนี่ยถ้าเรามี พื้นเราเป็นสีแดงเงี้ย ก็คือเราได้ buff อยู่ ถ้าเวลา อยู่ไกลไปเนี่ย อันเนี้ยมันจะอยู่ไกลหน่อย มันก็จะไม่ได้ แต่ว่าไอ้พวกตัวที่เราเรียกอย่างเงี้ย ถ้าเราห่างจากพวกมันไกลเกินไป มันก็จะ warp มาหาเราเองนะ เพราะฉะนั้นแล้วก็ชิวๆอย่างเนี้ยอีกาเราตายเราก็เสกใหม่ เนี่ย ง่ายๆ เราก็เดิน เดินลากมอนอย่างเดียว เดินลากมอนแล้วก็ รอให้ เขาเรียกอะไรลูกน้องลูกกระจอกเราตีนะ แค่เนี้ย ชิลนะ เป็นสายที่แบบเล่นคนเดียวไม่เหงานะ เพราะเรามีลูกน้องด้วย เดี๋ยวพอเป็นขั้นสุดท้าย อันนี้จะเป็นสปิริต สปิริตอันนี้ เพิ่ม damage แล้วก็ มันน่าจะได้เอฟเฟกต์จากไอ้พวกนี้มาด้วยนะ เอฟเฟกต์จากตัวอื่นๆมาด้วย อันนี้ผมไม่แน่ใจเหมือนกัน อันนี้จะเป็นเรียกหมีนะ Summon Grizzly อันนี้จะเป็นเรียกหมี ผมไม่แน่ใจนะว่าเวลสูงๆมันจะเรียกได้กี่ตัว ผมเห็นเขาเรียกแค่ตัวเดียวเลยมั้ง แต่ว่ามันก็จะตีแรงอยู่แล้วนะ ค่าฮิตอยู่ที่ 250 เลือด 1,700 defense 130% ปึ๊บ damage มันตีแรงกว่าเราอีกนะ เลือดมันก็เยอะกว่าเรา เราเลือด 200 ถ้าเรียกขั้นแรกเนี่ย เลือดแม่งเป็นพันเลยนะ เกือบ 1,800 อ่ะ ง่ายๆ ก็คือเป็นตัวแท้งดีๆนี่เองนะ ส่วนหมาอย่างเงี้ย หมามันเลือด 300 เอง แต่ก็เลือดเยอะกว่าเจ้านายมันอยู่ 170 165 แม่งเลือดเยอะกว่าเจ้านายแทบทุกตัว เจ้านายนี่แบบอ่อนด้อยมากนะ ตีก็เบานะ เนื่องจากไม่ได้ทำของนะ ตีเบาสุดๆ ก็เดี๋ยวเราจะให้ดูเป็นภาพเมื่อ 20 กว่าปีก่อนนะ เผื่อสำหรับ ที่เป็น เขาเรียกอะไรนะ เด็กสมัยนี้ ไม่เคยเล่นนะ เกมอย่างเงี้ย ถ้าเป็นสมัยก่อนฮิตมากนะ ผมเล่นมาตั้งแต่แบบ น่าจะประถมอ่ะ ประถมป.1 ป.2 ป.3 อะไรอย่างเงี้ย บ้านเรามีคอม แต่ตอนนั้นก็มีหลายคนอยู่ ผมก็อยู่กับพี่ พี่เขาก็นั่งเล่น เราก็นั่งดูเขาเล่น นั่งดูเขาหัวร้อนเล่นนะ ทุบคีย์บอร์ดเล่น <laughs> แล้วพอหลังๆเราก็เล่น เราก็มาจับเล่นอย่างนี้บ้าง มันก็ได้ แต่ว่าเอาจริงๆคือตั้งแต่สมัยนั้นอ่ะ ผมยังไม่เคยไปถึงด่านสุดท้ายเลย มากสุดผมน่าจะไปถึงแค่ประมาณ Act 4นะ Act สุดท้ายนี่ผมแทบจะไม่เคยไปถึงเลย สมัยนั้นคือแบบ มันไม่มี กว่าเราจะเล่นเนื้อเรื่องอะไรหมดอย่างเงี้ยเนาะ มันก็ค่อนข้างยากอยู่สมัยนั้น แล้วคอม แล้วเดี๋ยวเราให้ดูภาพก่อนนะ ภาพ 20 ปีก่อน สำหรับอันเนี้ยมันสามารถเลือกภาพ มันสามารถปรับภาพเป็นแบบคลาสสิกได้นะ คลาสสิกก็คือเราต้องกดปุ่มตัว G เดี๋ยวดูภาพดีๆนะ อันนี้คือภาพ 2021 นะ อันนี้คือภาพเมื่อ 20 ปีก่อน นี่ นะ เนี่ยคลาสสิกสุดๆนะ ภาพยังไม่เต็มจอเลยนะดูดิ ยังได้แบบยังเหลือขอบอยู่เลย หรือว่า อันนี้มันคือจอผมนะ แต่ว่าใน ที่เพื่อนๆดูหรือน้องๆดูอย่างเงี้ย ไม่รู้นะว่ามันเต็มจอหรือเปล่า เพราะจอผมมันใหญ่ด้วยนะ เราจอ 144 เฮิร์ตซ์ มันจอใหญ่อะเนี่ยเห็นไหมโอ้โหแบบ คลาสสิกสุดๆ แต่ว่าพวกไอเทมอะไรพวกเนี้ย ภาพมันจะเหมือนเดิมนะ แต่ว่า โอ้ดูอย่างงี้ก็ นะ ไม่ชิน <laughs> ไม่ชิน เดี๋ยวปรับภาพไปเหมือนเดิมแล้วก็กดตัว G ฮะ มันเปลี่ยนไปเยอะนะ เปลี่ยนไปเยอะมาก remaster แต่ราคามันก็แอบแพงหน่อย ราคาน่าจะ 1,200 มั้ง เดี๋ยวต้องดูก่อนนะว่า ตอนนี้ผมยังไม่ได้ซื้อนะ เรายังไม่ได้พี เรามาลอง test ดูก่อน แต่ก็เสียดายตรงที่ว่ามันไม่ให้เราเล่น Necromancer นะ เสียดายตรงนี้แหละ อาจจะไปลอง แต่ว่าเดี๋ยวต้องดูก่อนนะ ผมก็ ถือว่าถ้าเราซื้อเราก็จะเล่นให้มันจบ Act 5 ไปเลย แล้วก็ อยากเล่นกับคนอื่นๆเขาด้วยนะ เพราะว่าเวลาเราเล่นเป็นปาร์ตี้อย่างเงี้ยมันจะดีกว่า เวลอะไรมันก็จะได้เยอะกว่านะ แล้วก็มอนน่าจะเก่งกว่าเดิมนะ ถ้าเล่นเป็นปาร์ตี้ มันน่าจะมีอะไรทำหาเพื่อนเล่นหาอะไรอย่างเงี้ย ก็น่าจะดีกว่า แล้วก็ อย่างตัว druid อย่างเงี้ย ผมก็ยังไม่เคยเรียกหมีเรียกสุดท้ายได้เลยนะเนี่ย ดูอย่างเงี้ยมันเวลแค่ 30 นะ มันจะมีเห็นไหม require level 30 require level 30 แค่ 30 เนี่ย สมัยก่อนผมไม่เคยเล่นถึงเลยนะ 30 เนี่ย คือเกมเนี่ยต้องเข้าใจว่ามันก็ค่อนข้างอัพยากเหมือนกันนะเวล ก็อย่างบอกนะเนี่ยขนาดตอนเนี้ยผมเลเวล 25 ผมจบ Act 2 ตอนประมาณเลเวล 21 ตอนนี้เราก็เนี่ยฟาร์มเล่นเดินเล่นไปเรื่อยๆนะ เพราะว่ามันน่าจะหมดวันนี้แหละ แล้วก็ เอาเท่าที่ได้แล้วกันเก็บเป็นประสบการณ์มานึกถึงวันๆเก่าๆ แล้วก็เดี๋ยวประมาณเดือนหน้า ผมก็ว่าน่าจะซื้ออยู่ แต่ว่าตอนพีก็เดี๋ยวต้องดูก่อนนะ ว่าจะพีตอนไหนดี เนื่องจากมันคงไม่เปิดให้เราเล่นอีกรอบนึงแล้วแหละ มันน่าจะรอเปิดอีกทีนึงก็คือตอนเปิดเกมเลย เราก็จะมาเล่นเป็นเนี่ย druid กับ Necromancer ผมก็จะเล่นเป็นเนี่ยสายขี้เกียจเราเนี่ยแหละ ก็อาจจะมี มันก็ต้องเอาเป็นสายขี้เกียจยาวๆเลยเราเป็นสายนี้อยู่แล้วนะ ก็คือเนี่ยมันก็จะดูแบบมีตัวช่วยตีนะชิวๆเรียกลูกแล้วเราก็เดินเล่นก็ได้ เดินให้มันรี stamina เล่นนะ เรายืนอยู่เฉยๆนะ มันก็ได้ทุกอย่างนะ ได้ ได้ stamina ไม่ใช่ได้ stamina คืนได้เงินได้อะไรทุกอย่าง แล้วก็ถ้าเป็นเวอร์ชันนั้นเนี่ยมันถ้าเป็นเงินอ่ะเนี่ยอย่างเงี้ยเงิน เราไม่ต้องเก็บเองนะ แต่ว่าถ้าเรากดเนี่ยมันจะเป็นกดalternate ถ้ากด alternate ค้างอ่ะมันจะมีชื่อไอเทมขึ้นเนี่ยเห็นไหมมันจะมีชื่อไอเทมขึ้นนะ ถ้าสมมติเรากด alternate ค้างไว้แล้วเราเดินไปใกล้เงินอ่ะ มันก็เก็บให้อยู่ดี ตอนแรกผมนึกว่าแต่มันไม่เก็บ ก็เนี่ยถ้าเป็นสมัยก่อนอ่ะมันไม่เก็บ auto นะ เดี๋ยวผมขอปรับภาพก่อน อันนี้มันจะเก็บ auto ไหม เนี่ย อันนี้มันยังเก็บ auto ให้ ถ้าเป็นสมัยก่อนมันไม่เก็บให้นะ สมัยก่อนก็คือแบบเราต้องเก็บเอาเอง สมมติเงินมี20กองเงี้ย เราก็ต้องเดินเก็บเองทุกกองนะเพื่อเงิน หรือไม่ก็ถ้าไม่เอาเราก็ ไม่ต้อง ไม่เก็บแค่นั้น มาเราก็ตีไปเรื่อยๆ ฟาร์มเวล มันมีทั้งหมด5 act ถ้าผมจำไม่ผิดนะพอเล่นหมดทุก act แล้ว มันก็จะให้เราไปเริ่ม act 1ใหม่ ในระดับที่ยากขึ้น มันน่าจะมีประมาณ3น่าจะมีประมาณ3รอบ 3หรือ2รอบนะ ผมไม่แน่ใจ อย่างที่บอกนะ ผมไม่เคยเล่นจบ แต่ว่าพี่ผมมาเล่นจบอยู่ แต่ผมก็จำไม่ได้อยู่ดีว่ามันมีกี่รอบนะ แต่ขั้นต่ำก็คือมันไม่ใช่แค่รอบเดียว ไม่แน่ใจว่ามี2หรือ3รอบ เราไม่เคยเล่นจบ แต่ว่า ตอนนี้เราก็ เนี่ยเราจะเอาให้มันจบนะ แล้วก็ถ้าใครอยากเล่น ก็เดี๋ยวเรารอมาจอยกัน ตอนที่มันเปิดซื้อเกมแล้วกันนะ ถ้าใครที่แบบดูช่องผมแล้วก็ หาเพื่อนเล่น ไม่มีเพื่อนเล่นแบบผมเนี่ย อย่างผมอย่างเงี้ย เพื่อนผมก็มีแต่ว่ามันเข้าใจว่ามันไม่ใช่แนวเกมมัน ไม่ได้ชอบเล่นเกมแนวแบบเก็บเวลอะไรอย่างงี้นะ ซึ่งผมเป็นคนที่ชอบนะ ผมชอบแนว เกมเก็บเวลอย่างเงี้ย มันสนุกดีอ่ะ มันได้พัฒนาไปเรื่อยๆนะ มันไม่น่าเบื่อ อย่างพวกเกม MOBA อย่างเงี้ย ผมก็เล่น เอาจริงๆผมเล่นมาทุกแนวนะ เกมแบบปลูกผักอย่างเงี้ย Harvest Moon Doraemon Doraemon Series อะไรอย่างเงี้ย Dot A Dota 1 Dota 2 HoN LOL ROV LLY Leap อะไรเงี้ย ผมเล่นมา หมดทุกอันอ่ะPB SF Counter อย่างเงี้ย สมัยก่อนเราเล่นหมดนะ แล้วก็แบบ Battle Royale อย่างเงี้ย ผมมีแต่เกมเก่าๆเลยดูแก่เลย อายุแค่20กว่าปีนี่ดูแก่เลย นะ มันก็เป็นแบบความสนุกอีกแบบนึงสำหรับ เขาเรียกอะไรนะ คนสมัยเนี้ยก็คง ถ้าเป็นรุ่นน้องสมัยนี้เขาคงไม่ได้เล่นกันหรอก เขาคงจะไปเล่นแบบ ส่วนมากก็ได้เป็น ROV อะไรเงี้ยที่เกมเงี้ย เกมเก่าๆเขาคงไม่เล่นหรอกนะ แต่ว่ามันผมชอบนะ มันสนุกดี บางทีเรา เล่นเกมไปเงี้ย แล้วเวลาเกมที่เราเล่นเนี่ยมันปิดตัวลงเงี้ย แล้วเรามาอีกทีนึงเราก็แบบ มันก็ น่ากลับไปเล่นดีนะ อย่างSDGO อะไรเงี้ย ที่เป็นเกมกันดั้มอ่ะ ผมน่าจะชื่อ SDGO นะ ถ้าผมจำไม่ผิด ก็เนี่ยเกมกันดั้มแล้วก็อย่าง S4 League อย่างเงี้ยอันนั้นคือแบบ อันนั้นน่าจะเป็น อันนั้นไม่เก่าเท่าพวก Diablo อะไรพวกนี้นะ อันนั้นน่าจะตอนประมาณผมอยู่ม.3 ผมน่าจะเล่น S4 League ครั้งแรกตอนอยู่ม.3 นะ ไปเล่นร้านเกมนะตอนนั้นไปทำงาน ตอนมัธยมอย่างเงี้ยแล้วเราก็ไปนั่งเล่นรอเพื่อนร้านเกมอย่างเงี้ย แล้วก็ แต่ก่อนตอนนั้นอะยังไม่รู้จักเราไปรู้จักครั้งแรก S4 League เนี่ยตอนเล่นร้านเกม ซึ่งมันสนุกนะมันสนุกมากเลยตอนนั้น ซึ่งตอนนี้ก็มันน่าจะปิดตัวเกมไปแล้วแหละมั้ง หรือไม่ก็อาจจะมีแบบเซิร์ฟ กระปิดกระปอยเซิร์ฟนอกเซิร์ฟอะไรอย่างเงี้ย ซึ่งไม่แน่ใจเหมือนกันนะ เราก็ไม่ได้ดูนานแล้วเหมือนกัน เนี่ยอย่างไอเทมเราก็ต้องมาดูดีนะว่ามีอะไรบ้าง อันนี้ ไม่ต้องใช้ เนี่ยมันจะมีของแยกสายนะ อย่างอันนี้ของ Barbarian ถึงจะใช้ได้นะ Barbarian only Barbarian เท่านั้น ส่วนอื่นก็ มันก็จะมีเขียนอยู่ดีก็ต้องดูอีกทีหนึ่ง นี่ ปึ๊บปึ๊บปึ๊บเกมนี้มันก็มีอะไรให้ทำเยอะแยะนะ อย่างระบบ rune อะไรเงี้ยผมก็สมัยก่อนผมก็ไม่ได้ชินนะ เราก็ต้องมาศึกษาเพิ่มเติมเอาก็เหมือนไม่มีประสบการณ์อะไรมากนะ อ้าว เต็มซะงั้น กินซะเลย นี่ ซอง ซอง เงินมีเหลือๆนะ จริงๆเนี่ยมี เก็บไว้นะ200,000อ่ะ ไม่มี ซึ่งอาชีพในเกมเนี่ยมันก็มีทั้งหมด7ตัวอย่างที่บอกเนาะ แต่ว่าณปัจจุบันมันให้ลองแค่5ตัว แต่ละอาชีพมันก็จะมีความสามารถพิเศษ ต่างกัน อย่าง Barbarian เนี่ยก็เป็นสายแบบ เขาเรียกอะไรนะ ถ้าสมัยนี้ก็จะเป็นแบบพวก สาย fighter อย่างเงี้ย damage กึ่งแท้งอะไรเงี้ย เป็นสายแบบชนอย่างเดียวอ่ะ ชนตีตีตีอย่างเดียว Paladin ก็สาย tank Sorcerer ก็เป็นพวก mage พวกสายเวทอะไรอย่างเงี้ย อย่าง Summoner ของผมก็เป็นประเภท อย่างตัวของผมเนี่ยมันก็สามารถใช้เวท Elemental ได้เนาะ ก็จะเป็นสายเวทผสม เพราะมันก็สามารถแปลงร่างได้อะไรได้ ส่วน อาชีพ Amazon อันนั้นจะเป็นสายตีระยะไกลมากกว่า จะเป็นพวก AD อะไรพวกเนี้ย มันจะมี skill แบบปาหอกได้ ยิงธนูหลายดอก ยิงธนูธาตุได้อะไรอย่างเงี้ย แล้วก็อย่าง Assassin ก็เป็นนักฆ่านะ แต่ในเกมนี้มันก็จะมี Assassin แบบเล่นได้หลายแบบหน่อย จะมีแบบเป็นสายเตะ แบบใช้เท้าเตะ เตะแบบซันจิเลยอ่ะ ใช้เท้าอย่างเดียวอย่างเงี้ย แล้วก็มีแบบเป็นสายกาต้า ก็คือสายอาวุธอย่างเงี้ย เราก็ตีตี มันจะแบบตีเก็บ stack เมื่อครบ3 stack หรือ4 stack 2 stack อะไรอย่างเงี้ย มันก็จะได้ skill อย่างสมมติเราใช้เป็น skill สายฟ้า ตีครบ 3-4 stack พอครั้งสุดท้ายเสร็จปุ๊บมันก็ระเบิดเป็นสายฟ้ากระจายรอบทิศอย่างเงี้ย แล้วก็จะมีแบบเป็นสายวางกับดักก็มีเป็นสายแบบกับดักสายฟ้ากับดักไฟอย่างเงี้ย วางกับดักไว้ มันเป็นเหมือนป้อมช่วยยิงมากกว่า จะเป็นประมาณนั้น ก็เนี่ยจะเป็นเกมแบบสมัย 20 ปีก่อนนะที่น่าเล่นนะ เอาจริงๆคือน่าเล่น เด็กสมัยเนี้ยมันก็เล่นได้ มันก็ควรเล่นนะ แต่ เอาเป็นว่า มันก็น่าเล่นนะ แล้วก็ โตมากับเกม แบบนี้อยู่แล้ว ไม่ว่าจะเป็นเกม Diablo เกม มันต้องส่องของด้วยแป๊บนึง จะเป็นเกม Diablo อ้าว กลับหน้าจอไปหน้านู้นเฉยเลย จะเป็น Diablo บ้าง เป็นอะไรบ้างพวกนี้นะ ก็ตามนั้น ตอนเนี้ยที่หวังก็คือหวัง ไอ้อะไรนะ Battle Royale อยากให้ Battle Royale มีภาคต่อ มี remaster หรือมีภาคใหม่ไปเลย ภาค2ต่ออะไรอย่างเงี้ยนะ เพราะว่า อยากเล่นอยู่เหมือนกันนะ ถ้ามีภาคต่อภาคอะไรนะ น่าสนุก ให้เพิ่มเผ่าให้มาให้มันมีเยอะขึ้นอะไรอย่างเงี้ย ก็วันนี้เอาเป็นคร่าวๆเป็นdruidสายขี้เกียจของเราไปก่อนแล้วกันนะ ซึ่ง รออีกทีนึงก็น่าจะเป็นตอนเซิร์ฟมันเปิดนะประมาณเดือนหน้า เดือนหน้าที่เราจะเล่นมันจะมีเป็นโปเกมอน Unite นะ ตอนนี้เปิดให้ลงทะเบียนแล้วประมาณวันที่ 22-23 จะเปิดให้เล่นอย่างเป็นทางการ ส่วน Diablo ก็เป็นเดือนหน้าประมาณ 20 กว่าๆเหมือนกัน ผมไม่แน่ใจนะว่าเป็นวันไหนนะ เดี๋ยวต้องไปดูอีกทีนึงนะ ไม่รู้เขาประกาศมายังนะ 23 หรือ 29 อะไรประมาณเนี้ย ต้องรอดูอีกทีนึงแล้วกัน ส่วนใครที่อยากเล่นนะ ไม่ว่าจะเป็นโปเกมอน Unite หรือเป็น Diablo ก็รอติดตามนะ เพราะว่าเราก็คงจะหาตี้เล่น อย่างโปเกมอนอย่างเงี้ย ก็ถ้ามีเพื่อนเล่น ผมก็จะไปเล่น rank อะไรอย่างเงี้ย แล้วก็จริงจังไม่จริงจังเราก็ต้อง นัดเวลากันลงเอาเองก็จะเป็นประมาณนั้น ส่วนเกมนี้เราก็เนี่ยมาเป็นสายฟาร์มนะ ฟาร์มไปเรื่อยเล่นให้จบ มันจะมีทั้งหมด 5 act นะ อย่างที่บอก แล้วก็จะมีเป็นรอบ2 พอจบรอบแรกเสร็จปุ๊บ สมมติรอบแรกเป็น easy รอบ2ก็เป็น normal รอบ3เป็น hard อะไรอย่างเงี้ย ผมไม่แน่ใจว่ามันมีกี่อันนะ แล้วก็จะมีแบบเหมือนจะมีดันพิเศษด้วยนะ ถ้าเราจบ act 5เสร็จปุ๊บ มันจะเป็นดันวัวหรืออะไรสักอย่างเลยนะ จำไม่ได้เหมือนกัน ก็ประมาณนี้แล้วกันสำหรับเป็นคลิปDiablo Resurrected หรือ Diablo Remaster นะ ที่จะเปิดวางจำหน่ายในภาคหน้า ราคาก็แอบแพงนะ ประมาณ 1,200 นะ ก็คิดแล้วคิดอีกนะ ถ้ามันเป็น 400-500 ผมจะไม่คิดมากเลยนะ แต่อันนี้เป็น 1,200 นะ ก็ เดี๋ยวเราจะเอากัน เพราะว่าอีกอย่างหนึ่งผมรอภาค4นะ ภาค4ก็ค่อนข้างน่าเล่นนะ แต่ก็จะเอามาทำเป็นคอนเทนต์แล้วกันนะ ก็ใครดูมาถึงตอนนี้นะครับ ก็ฝากกดไลค์กดซับเป็นกำลังใจด้วยนะครับ ผมสามารถกดกระดิ่งเพื่อไม่พลาดคลิปถัดๆไปได้ ส่วนใครว่างสามารถไปดูเป็นคลิป Beast หรือเกมเก่าๆที่ผมลงไว้ก่อนได้นะ ซึ่งคลิปหน้าก็น่าจะถ้าไม่ Beast ก็ต้องเป็นเกมอื่นๆนะ เพราะว่า Diablo มันน่าจะหมดวันนี้ละ ก็ขอขอบคุณทุกคนนะครับที่เข้ามารับชมจนถึงตอนนี้ครับ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า บ๊ายบายครับผม